สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ครับค่ำนี้อยู่กับตูนและคุณกุ้งโสภิตเช่นเคยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนจะไปบอลไทยมีเรื่องใหญ่ครับ วงการกีฬาไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ นี่เป็นการผนึกกำลังกันครั้งสำคัญครับ ของ ห้า องค์กรใหญ่ที่ว่าด้วยเรื่องของการกีฬา ก็มีการกีฬาแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกรุงเทพมหานคร นี่เมื่อกี้ท้วงทีแรกเข้าใจว่านึกว่านึกว่านึกว่าผิด
นึกว่าเขียนผิด
เพราะว่าปกติกรุงเทพมหานครจะเป็นเขตปกครองพิเศษไม่ใช่จังหวัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นี่คือจดในชื่อนี้เลยว่าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ และสสส หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะฮะห้าหน่วยงานนี้ครับคุณผู้ชม ผนึกกำลังเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ประกาศเจตนารมณ์ครั้งใหญ่ วงการกีฬาไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการรณรงค์ไม่สูบทั้งบุหรี่ปกติและบุหรี่ไฟฟ้าในวงการกีฬาไทยนะฮะ อย่างที่ทราบกันนะครับในข่าวในสื่อที่เราเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าระบาดอย่างรุนแรงทั่วประเทศโอ้เด็กนักเรียนเด็กประถมขายกันหน้าโรงเรียนแบบเออกระเลิกน่ากลัวมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วัยรุ่นเนี่ยก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าที่อย่างนี้คุณกุ้งบางทีเราไม่รู้ว่าข้างในนี่เนี่ยมันผสมอะไรบ้าง
นึกว่าบุหรี่เพียวๆ ไม่ใช่
คือมันมีสารที่ไม่ใช่แค่นิโคตินไม่ใช่แค่สารประหลอดสารทาบางทีแบบโหผสมอะไรที่อันตรายและรุนแรงกว่านั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่เองก็ตามเนี่ยเป็นพิษร้ายแรงทั้งสิ้นนะฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีครับนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็มีนโยบายกำชับให้ทุกฝ่ายเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน ทั้งการปราบปรามแหล่งนำเข้า แหล่งขายบุหรี่ไฟฟ้าทุกช่องทางนี่ล่าสุดก็จับได้เป็นแสนมวนเลยนะฮะ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยสร้างความรู้ให้แก่สังคม ให้เด็กและเยาวชนตระหนักถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า และให้หน่วยงานทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยบูรณาการร่วมกันเพื่อต่อต้านป้องกัน แก้ไขปัญหาการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กและเยาวชนนะฮะ ทีนี้มาที่เรื่องของการกีฬาและนักกีฬาทุกคนเนี่ยก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เพราะบางทีเด็กๆเห็นอ้าวนักกีฬาเป็นไอดอลน่ะ
ใช่
สมมติคุณกุ้งเป็นแบบทีมชาติแล้วน้องๆเดินไปเจอข้างนอก
ดิดิฉันเป็นไอดอลของน้องๆ คือแบบน้องวาดภาพดิฉันไว้สวยหรูมากว่าจะต้องเป็นคนเรียบร้อย
เออ เออแล้วคุณสมมุติสมมุติซึ่งคุณกุ้งไม่ได้สูบนะฮะ
ค่ะ
ไปเจอคุณกุ้งสูบบุหรี่ไฟฟ้าโอ้โหจบเลยนะ
<laughs> ใช่อืม
ภาพลักษณ์ที่สร้างมา
เผลอๆน้องอาจจะมองดิฉันเป็นไอดอลแบบในแง่นั้นคือเฮ้ยอยากเป็นเหมือนพี่กุ้งอยากตามพี่กุ้งไปดูดบุหรี่ตามพี่กุ้งอีกไม่ได้
แล้วไปทำตาม วันนี้ยิ่งยิ่งแย่หนักเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการสนับสนุนพื้นที่ที่ใช้จัดแข่งขันกีฬา ให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้า ติดตามหรือการ follow up ผลการดำเนินงานการสร้างค่านิยม ไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าภายในหน่วยงานภายใต้สังกัดนะครับ และไม่รับทุนอุปถัมภ์หรือกิจกรรม ซี เอส อาร์ จากอุตสาหกรรมยาสูบทุกประเภทเลย เดี๋ยวฟังเสียงผู้ว่ากกทสักหน่อยครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ยินดีอย่างยิ่งที่เราจะมาเป็นตัวประสานนะครับในการที่จะเชื่อมวงการกีฬาทั้งหมดของประเทศไทยเข้าด้วยกันในการที่จะรณรงค์ในการไม่ไม่สูบบุหรี่นะครับทั้งบุหรี่ทั่วไปและก็บุหรี่ไฟฟ้านะโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าที่ตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นกระแสเหมือนกับมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในเด็กและเยาวชนหรือแม้กระทั่งในวงการกีฬาเองนะครับก็มีการสูบกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อวงการกีฬาจริงๆอนาคตของวงการกีฬานะครับถ้ายังเป็นไปแนวโน้มแบบนี้นะครับผมคิดว่าเราคงจะไปต่อสู้กับประเทศอื่นๆไม่ได้นะครับโดยเฉพาะในซีเกมเองนะครับที่ประเทศต่างๆก็มีการรณรงค์ในเรื่องนี้แล้วประเทศไทยนะครับจะถือโอกาสณวันนี้เป็นต้นไปนะครับในการที่ประกาศเจตนารมณ์แล้วก็มีมาตรการนะโดยเฉพาะของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเรามีมาตรการในพื้นที่สนามกีฬาทั่วประเทศที่อยู่ในการกำกับดูแลนะครับจะมีการเข้มงวดนะครับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้วย
การรณรงค์แล้วในงานก็มีการเสวนานะฮะในหัวข้อการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ามีผลกระทบต่อนักกีฬาอย่างไร เชิญทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งคุณหมอ ทั้งผู้ทรงคุณวุฒิทั้งตัวแทนนักกีฬามาร่วมพูดคุยสัมมนากันและผมเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นอย่างเดียว หรือว่าเรื่องการสูบฉาบฉวยแล้วจะไม่ติดหรืออันตรายต่อร่างกายอย่างเดียวมันมีบทลงโทษทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเช่นห้ามขายหรือให้บริการสินค้าอันนี้โทษผู้ขายเนี่ยจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน
ค่ะ
หกแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนผู้ที่จะซื้อห้ามซื้อหรือครอบครองโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับเงินสี่เท่าของสินค้าหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะฮะเพราะนั้นไม่ซื้อไม่ขายไม่สูบไม่ยุ่งเกี่ยวดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ